เคยสั่งไป
นี่เลย 44,900
Me, babe, I wanna catch on fire. Buried in my soul, the California gold.
15 นิ้ว ของปั๊ม แม่เหล็ก190ที่มันดังหึง ถ้าชอบคาราโอเกะร้องเพลงนุ่มๆเป็นสเตอริโอเป็นตู้โรงแรมตากฝนได้ ทั้งชุดนี่เลยฮะ อนาคตข้างหน้าลูกค้าทำ4x4ได้เลยเพราะว่าตัวนี้มัน1,000 วัตต์2ตัวเท่ากันอยู่แล้ว ถ้าอยากเพิ่มก็เพิ่มเฉพาะตู้อย่างเดียวรับประกันปีหนึ่งเถอะ
อ่า power นี่มัน1,000 วัตต์ใช่หรือ 800
1,000 วัตต์1,000 วัตต์นะตัวนี้1,000
1,000 วัตต์ พัน
วัตต์ทั้งคู่เลย 44,900 มารับเองมีส่วนลดอีก400ซื้อแล้วจบเลย เอฟเฟกตัวนี้ฮะเอฟเฟก เลือกได้ฮะ99โปรแกรม test test ทดสอบทดสอบทดสอบ ทดสอบทดสอบลูกค้าต้องไปเลือกชอบเสียงไหนต้องไปเลือกเอาเอง ไมค์ตัวนี้แก้ไขแล้ว
ไม่บีด test โลโล 1 2 1 2
สายเสยมีให้พร้อมนะไปเสียบเข้าทีวีได้เลย
อ่า
เข้าโน้ตบุ๊กเข้าโทรศัพท์มือถือก็ได้
ตื่นนอนแต่เช้าก็ออกกระเป๋าสะพายบนบ่าก็คงต้องไปข้างหน้าไปตามดอกไม้ว่าหายไปไหน ก็อยู่ดีๆก็ไปซะแล้วก็ไปกันใหญ่ต้องมีลับลมคมในทำไมถึงไปไม่ลาสักคำ
เดี๋ยวมาดู 19,290 ป่ะ อันนี้จะนุ่มๆ power 1ตัวแต่1,000 วัตต์ที่ตัวเปิดนั่นแหละแต่ตัวบนไม่ใช่ตัวบนเป็น800 วัตต์แล้วกันในชุดนี้เลย
สองครับ อ๋อ
เบรกนี่เปลี่ยนได้ถ้าเบรกนุ่มก็ต้องเป็นออโด
อ่า
ดอกตัวเดียวกันถ้าเบรกหนักๆก็ต้องเป็นตัว
ต้องมีลำลองคมในทำไมถึงไปไม่ลาสักคำ เปิดประตูไปดูฉันนอนเจอคนเป็นหมื่นดอกไม้ของใครคนอื่นก็ไปก็มาไม่รู้ไม่ชี้ ยิ่งดึกยิ่งงงยิ่งร้องยิ่งร้ายยิ่งรีบยิ่งหนีกูคงต้องโดนสักทีก็ตามเท่าไรก็คงไม่เจอ เจ้าชอบมาเลยดึกดื่นป่านนี้เจ้านอนไม่อยากอีกนานก็ยังไม่กล้าเป็นตาต่อตากับใครต่อใคร
ไอ้นี่มันธรรมดาทั่วๆไปลูกค้าไปฟังนั้นแล้วมาฟังนี่มันก็ต่างกัน
ใช่
เพราะนั่นมันครบชุด แล้วมันเป็นชุดตัวท็อปเลยทำส่งโรงแรม ร้านอาหารแล้วก็คาราโอเกะแล้วก็ตามออฟฟิศตามบริษัทเขาจะเอาเป็นชุดอย่างนั้น
อะไร negative หรืออะไรพวกนี้มันไม่เหมือนกันใช่ไหม
Active นะ Active ก็จะเป็นชุดพวกนี้ นี่ Active มันก็จะมี power ในตัวมีไม้อะไร
ใช่มันจะมี power ในตัว จะมี sub อยู่ในตัวในสองข้าง
ในตัวเลยล่าง
อ๋อ
ตัวนี้เป็นตัวใหม่
แต่ถ้าเทียบกับพวกนี้มันจะอีกแบบหนึ่ง
โอ้เสียงคนละแบบคนละแบบเลย
อ๋อ
แต่ซื้ออย่างนั้นนะซื้อแล้วจบ ฟังแล้วมีความสุข
เว้ากันซุมื้อจนรู้สึกดีก็บ่มีอิหยังเปลี่ยนไป จากมื้อนั้นที่เธอเข้ามาอยู่ในใจ เป็นเวลาสิฮอดปี ความฮักที่มีในใจ ก็เริ่มสิหลายแล้วตอนนี้ แต่เธอยังมีท่าทีบ่อยากชัดเจน บ่กล้าเปิดโตไปใส่น้ำกันก็ย้านคนเห็นเธอคือเป็น
ย อดที่เหลือนี่
จังซี้
เอาบินมาป่ะ
ตัวกันไปมือมือสันติพอให้เฮาดีใจ ก็เฮาแค่คนคุย
โอนเข้าบัญชีเดิมนะ
เฮ็ดทุกอย่างก็คือแฟน แต่บ่มีสิทธิ์ควงแข
บัญชีนากาชิหรือเปล่าครับ
น เปิด
ฮะ
โต
บัญชีนากาชิไหม
เป็นคนของใจ
ชื่อบัญชีนากาชิอ่ะ
ก็เฮาแค่คนคุย เขาพอคนคุยไหม ถือใจเขาก็เทเฮาไป เขาสิคุยกับเฮาโดนปานใด
ธัญพัฒน์ดวงแก้วอ่ะ
มันบ่สำคัญบ่แม่นคนที่ใช่ก็เป็นได้แค่คนคุย
อ๋อเหรอ
เป็นเกียรตินะฮะ
ครับ
นี่คือนายกมาจาก
ช่างเสา
จังสาวตำบลแปลงยาวนะฮะสำนักปลัดก็ ให้เกียรติมาดูชุด 4x4 แต่เสียงกลางเป็นเสียงกลางโรงแรมนะ เป็นออเดอร์6จะเป็นชุดกันฝนนะ power 2 ตัว ทั้งชุดนี่เลยฮะทั้งมีคอร์สมีไมค์ที่เฮียต้อยกำลังพูดอยู่นี่พอดีเลย แล้วก็มีปลั๊กมีตู้ rack 10U มี mix ก็ทั้งชุดนี้พร้อมสายพร้อมเปิดเลยฮะรับประกันให้1 ปีนะแต่ดอกก็ไม่รับประกันไมค์นี่ไมค์ตัวที่พูดนี่เลยตัวนี้จะเป็นตัวรองท็อป
ฮัลโหล test โหล test โหล test นะครับ ใช้ได้เสียงเพราะ
ชุดนี้ส่งฟรีด้วยนะคือเข้าไปส่งแล้วเข้าไปต่อให้เลย ระบบสเตอริโอ power ตัวล่างไปทำเบส power ตัวบนไปทำกลาง สายนี่ก็ ไปเสียบเข้าทีวีเข้าโทรศัพท์มือถือต่อตรงได้
บลูทูธต้องตั้งอะไรไหม
บลูทูธก็เชื่อมต่อตัวนี้เลยฮะ
อ๋อ
ก็กดบลูทูธแล้วบลูทูธก็ขึ้นอยู่นะ
เดี๋ยวมันจะขึ้น อืม
เล่นง่ายฮะ
รักมาก่อนใคร ถึงช้าไปต้องช้ำใจอย่างแน่นอน ฉันจะไม่ขอเธอให้รอ ไปก่อน ออดอ่อนเท่าไรเธอก็ไม่ใจอ่ ใจเท่าแก่พ่อแม่สู่ขอเธอ ตกลงนะเอออย่าให้ฉันเก้อเฝ้ารอ
ทดสอบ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 อันนี้ก็จะสัญญาณจะแรง
ครับฮัลโหลฮัลโหล test ครับสวัสดีครับฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล test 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 one test two ฮัลโหล เสียงใสดี
ฉันเพียงครึ่งดวง แล้วฉันจะรอใครสวัสดีค่ะ ฉันคืนแรมว่าแฟนมีเพียงครึ่งใบ ฉันเอ้ยฉันที่ลอยเด่นฟ้า จะมีน้ำตา หลั่งมาบนฉันบ้างไหม ความรักมันช่างห่างไกลแสนไกล ไม่รู้วันไหน หัวใจของฉันเต็มดวง คงมีวันที่จันทร์เจ้าจะเต็มใบ
ว่าจะมาดูลำโพงชุดหนึ่งว่า
ได้
ใช้เล่นในบ้านอย่างเงี้ยแหละไม่ได้ไปเล่นอะไรหรอก
เล่นในบ้าน
เอออยู่นั่นเราเกะเพื่อนมาอะไรแบบเนี้ยอยากดูว่า15,000
อ๋อ15,000เป็นชุดธรรมดาโดนน้ำไม่ได้
เหรอ
เพราะว่าตัวเดียว เพราะว่าตัวเนี้ยมัน1,000 วัตต์ แล้วก็ปีแล้วก็จะได้ตู้ซับ15โครงปั๊ม2ใบแล้วก็เสียงกลาง300 วัตต์2ใบอันนี้15,900จะให้ดีหน่อยเปลี่ยนเสียงกลางให้เสียงกลางดีๆก็ลูกค้าก็เพิ่มอัพได้อะไรได้เสียงกลางโรงแรมปกติเนี่ยมันจะมีในนั้นมันจะมี network กันน้ำได้เป็นเสียงกลางตัวท็อปปกติทำส่งโรงแรมอยู่ใบละ 4,890 เอาในชุด 15,900 เนี่ยเอามาแลก กันนะเพิ่มไปละ 2,800 เดี๋ยวลองฟังเสียงดู
ค่ำคืนนี้ขอไปนอน
เดี๋ยวลองเสียงกลางตัวโรงแรมก่อน เพิ่มมันจะมี network โดนฝนได้นะ ตากฝนได้เลยได้
ค่ำคืนทุกหัวนอน ขอเพียงพักผ่อนสักคืนเธอนาแก้วตา เพียงอาศัยค้างสังสางที่ก็จะลา
เบส จะเป็นเบสหนักดอกตัวเดียวกันราคาเท่ากันจะเป็นรุ่น BV อันนี้เบสก็จะกระแทกกระแทกหนักๆ
อ่อนอ่อนที่ ต้องโพบิน โดยบินด้วยใจอาวรณ์ คลาที่พักผ่อนไปก่อนเธอ
ชอบนุ่มก็ต้องเป็นรุ่นที่แรกที่เปิดเป็นออเดอร์6ถ้าคาราโอเกะก็นุ่มก็จะดีกว่า
ได้แล้ว
หรือว่าจะมีอีกรุ่นหนึ่งแต่ตู้ตัวใหม่มันจะเป็น400 วัตต์400 วัตต์มันก็จะดังชัดกว่าเป็นตู้ตัวใหม่เพิ่มไปละ500ลองฟังดู
ขอไปนอนสักคืน พอพรุ่งนี้ตื่นพี่ก็จะลาเจ้า ไป
ทดสอบทดสอบ ทดสอบทดสอบ อันนี้เป็นเบสแหลมกลาง test ลากเสียงฮะลากเสียงของแค่โค
แล้วไอ้ถ้ามันเป็น
test
ไมค์ลอยอ่ะแล้วมันมี
ไมค์ลอยก็มาเสียบเหมือนกันฮะเชื่อมต่อบลูทูธได้มีการ์ด USB ก็เล่น USB ก็ได้ รับประกัน1 ปีนะ เอาเป็นออเดอร์6นุ่มๆหรือว่า กระแทกกระแทก
นุ่มๆเอา
นุ่มๆนะออเดอร์เสียงกลางเอาตัวไหนเลือกได้ฮะ ถ้าตัวที่400 วัตต์ที่เปิดอยู่นี่ก็เพิ่มใบละ500ถ้า400มันจะชัดที่เปิดนี่400นะ ไม่ใช่300นะ